ภูมิศาสตร์ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกมีพื้นที่น้อยที่สุดของประเทศไทย แต่ได้ชื่อว่า Eastern Seaboard เพราะตั้งอยู่ชายฝั่งทะเล มีท่าเรือน้ำลึก สะดวกในการขนส่งสินค้า เป็นเขตแปรรูปสินค้าเกษตรแบบครบวงจร มีก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย และมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร จึงทำให้เศรษฐกิจของภาคตะวันออกเจริญมาก
ภาคตะวันออกมีเนื้อที่ประมาณ 34,380 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 7 จังหวัด ได้แก่ ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด
ที่ตั้งและขอบเขตภาคตะวันออก ทิศเหนือติดต่อกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดินแดนที่อยู่เหนือสุดคือ อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับกัมพูชา ดินแดนที่อยู่ตะวันออกสุดคือ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ทิศตะวันตกติดต่อกับกรุงเทพ สมุทรปราการ อ่าวไทย ดินแดนที่อยู่ตะวันตกสุดคือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอ่าวไทย ดินแดนใต้สุดคือ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด
ลักษณะภูมิประเทศภาคตะวันออก ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปจะเป็นทิวเขา ที่ราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบชายฝั่งทะเล เขตภูเขาได้แก่ทิวเขาจันทบุรีตั้งอยู่ตอนกลางของภาค วางตัวในแนวตะวันออกตะวันตก มียอดเขาสูงสุดคือ ยอดเขาสอยดาวใต้ และทิวเขาบรรทัด วางตัวในแนวเหนือใต้ มียอดเขาสูงสุดคือ เขาตะแบงใหญ่ เป็นภูเขาที่กั้นพรมแดนไทยกับกัมพูชา
เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอยู่ทางตอนเหนือของภาค อยู่ระหว่างเทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาจันทบุรี
เขตที่ราบชายฝั่งทะเล ตั้งแต่เทือกเขาจันทบุรีไปจนถึงอ่าวไทย เป็นที่ราบชายฝั่งแคบๆที่มีภูมิประเทศสวยงาม และมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน
ภาคตะวันออก มีพรมแดนติดต่อกับกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด มีสันปะน้ำของเทือกเขาบรรทัดที่จังหวัดจันทบุรี และตราดเป็นพรมแดนธรรมชาติ และมีพรมแดนเรขาคณิต คือพรมแดนที่กำหนดขึ้นเป็นเส้นตรงลากเชื่อมจุดต่างๆ เรียกพื้นที่นี้ว่าฉนวนไทย คือพรมแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรีต่อกับที่ราบต่ำเขมร มักจะมีปัญหาเรื่องการล่วงล้ำดินแดนอยู่เสมอ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน
แม่น้ำสายสำคัญของภาคตะวันออก แม่น้ำบางปะกง หรือแม่น้ำปราจีนบุรี เป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุด มีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาจันทบุรี และไหลลงทะเลที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา แม่น้ำระยอง มีต้นกำเนิดที่จังหวัดชลบุรี ไหลลงทะเลที่จังหวัดระยอง แม่น้ำเวฬุ มีต้นกำเนิดที่เทือกเขาจันทบุรี และไหลลงทะเลที่จังหวัดจันทบุรี แม่น้ำจันทบุรี มีต้นกำเนิดจากเขาสอยดาวใต้ในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อน และเขาสามง่าม เขาชะอม ในเขตอำเภอมะขาม ไหลผ่านอำเภอเมืองจันทบุรี ออกสู่อ่าวไทยในอำเภอแหลมสิงห์
ทรัพยากรธรรมชาติของภาคตะวันออก ทรัพยากรดิน ดินส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกเป็นดินปนทราย ระบายน้ำได้ดี ไม่อุดมสมบูรณ์ บริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึงจะเป็นดินโคลนหรือดินเหนียว ส่วนดินที่เกิดจากการสลายตัวของหินบะซอน หินปูนในบริเวณที่สูงเหมาะแก่การปลูกพืชสวน เช่น เงาะ ทุเรียน มังคุด เป็นต้น ส่วนบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำมีดินอลูเวียมที่เหมาะใช้ทำนา
ทรัพยากรน้ำ ภาคตะวันออกมีฝนตกชุกยาวนาน และมีแม่น้ำสายสั้นๆหลายสายค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แต่ยังมีการขาดแคลนน้ำจืดในเขตอุตสาหกรรมและแหล่งท่องเที่ยว เช่น จังหวัดชลบุรี
ทรัพยากรป่าไม้ พื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกจะเป็นป่าดงดิบ ป่าดิบเขา ป่าสนเขา ป่าชายเลน และป่าเบญจพรรณ จังหวัดที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดคือ จังหวัดปราจีนบุรี ส่วนจังหวัดที่มีป่าไม้น้อยที่สุดคือ จังหวัดชลบุรี
ทรัพยากรแร่ธาตุ ภาคตะวันออกมีแร่หลายชนิด ได้แก่ เหล็ก พบที่จังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พลวง พบที่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แร่รัตนชาติ เช่น คอรันตัม พลอยสีน้ำเงิน ไพลิน บุษราคัม พบมากที่จังหวัดจันทบุรี และตราด ทับทิมพบที่จังหวัดตราด แร่เชื้อเพลิง พบที่บริเวณอ่าวไทย บริเวณมาบตาพุดจังหวัดระยอง
ประชากรในภาคตะวันออก มีจำนวนประชากรน้อยรองจากภาคตะวันตก จังหวัดที่มีประชากรมากที่สุด และมีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดคือ จังหวัดชลบุรี จังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดคือตราด และจังหวัดที่มีความหนาแน่นประชากรเบาบางที่สุดคือจังหวัดสระแก้ว
วัฒนธรรมประเพณี ภาคตะวันออก ดินแดนแห่งความหลากหลายทางประเพณี และวัฒนธรรมที่มีความน่าสนใจไม่น้อยไปกว่าภาคอื่นของไทย เพราะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์มนต์ขลัง ชวนให้น่าขึ้นไปสัมผัสความงดงามเหล่านี้ยิ่งนัก
จังหวัดฉะเชิงเทรา งานขึ้นเขาเผาข้าวหลามของอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราโดยประเพณีนี้ สืบทอดมาจากชาวลาว ที่อพยพมาอยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ที่ทุกคนเรียกว่าชาวลาวเวียง เป็นการทำบุญถวายข้าวหลาม ขนมจีนน้ำยาป่าแด่พระภิกษุสงฆ์วัดหนองบัว วัดหนองแหน ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอ โดยจะจัดงานทุกปีในเดือนมีนาคมขึ้น 15 ค่ำเนื่องจากเป็นช่วงเวลาประเพณีการเก็บเกี่ยวข้าว เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านที่มีอาชีพทำนา พิธีนี้จึงถูกจัดขึ้น และสืบทอดมาหลายชั่วอายุคนจนถึงปัจจุบัน
จังหวัดชลบุรี งานกองข้าว เป็นงานเก่าแก่ของชาวเมืองชลบุรี อำเภอศรีราชา จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประมาณวันที่ 19-21 เมษายนของทุกปี เพื่อเป็นการบวงสรวงและเซ่นสังเวยผี การสาธิต ประเพณีกองข้าว การละเล่นพื้นบ้าน การสาธิต มีการออกร้านจำหน่ายขนมพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง ภายในงานจะมีริ้วขบวนแต่งตัวด้วยชุดไทยเดินบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลศรีราชา และที่บริเวณเกาะลอยศรีราชา จังหวัดชลบุรี ระยอง งานทอดผ้าป่ากลางน้ำ เป็นงานที่มีอายุมากกว่า 100 ปี โดยประชาชนจะนำพุ่มผ้าป่าที่ทำงานไม้ต้นฝาดหรือต้นปรงพืชที่ขึ้นกลางน้ำพร้อมประดับตกแต่งให้สวยงาม ไปปักไว้กลางแม่น้ำประแส แล้วนิมนต์พระสงฆ์มาชักผ้าป่าตามพิธีกรรม โดยพระสงฆ์ต้องถูกนิมนต์ลงเรือไปยังพุ่มผ้าป่ากลางลำน้ำประแส ส่วนประชาชนที่ร่วมประกอบพิธีก็จะพายเรือแจวเรือเข้าร่วมพิธีกลางลำน้ำนั้น หลังเสร็จจากพิธีสงฆ์ ชาวบ้านจะมีการแข่งขันและเล่นกีฬาทางน้ำกันมากมายไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือพาย แข่งพายกะโล่ แข่งพายเรือข้ามลำไม้ไผ่ แข่งชกมวยทะเลเป็นต้น
จังหวัดจันทบุรี งานชักพระบาทของชาวหมู่บ้านตะป้อนพระบาทจำลองของวัดตะป้อนน้อย โดยจะถูกจัดขึ้นหลังวันสงกรานต์1 วัน ประมาณวันที่ 15 เมษายนของทุกปี เป็นการชักเย่อระหว่างชายและหญิง โดยจะใช้เชือกผูกติดเกวียน โดยมีคนตีกลองอยู่บนเกวียนถือเป็นตัวแทนของพาหนะที่ขนพระบาทไปทำพิธีอย่างเช่นในโบราณ เมื่อการชักเย่อเริ่มขึ้น ผู้ตีกลองจะตีรัวจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ฝ่ายชนะถือว่าเป็นสิริมงคล เพราะสามารถล้างพระบาทได้
จังหวัดปราจีนบุรี งานแห่บั้งไฟ เป็นงานที่ไม่คิดว่าจะมีการจัดขึ้นในภาคตะวันออกแต่ก็มีการจัดซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชาของทุกปี ที่วัดศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี มีการจุดบั้งไฟขึ้นสูง ประกวดลำเซิ้งของขบวนแห่บั้งไฟ และงานมหรสพสมโภชออกร้านมากมาย
งานบวงสรวงศาลหลักเมือง และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี ทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง มีการแสดงของเยาวชนภายในจังหวัดสระแก้ว สาธิตการละเล่น และกีฬาพื้นเมือง และพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในพื้นที่ จังหวัดตราด งานวันวีรกรรมทหารเรือไทย และยุทธนาวีที่เกาะช้างจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมของทุกปี ช่วงวันที่ 17-23 ณ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง ฝั่งอำเภอแหลมงอบ โดยจัดเพื่อน้อมรำลึกถึงเกียรติคุณของนายทหารเรือไทยที่เสียชีวิตในการทำยุทธนาวีที่เกาะช้าง เรื่องการสู้รบทางน้ำระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือฝรั่งเศส ในงานจะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล และลอยมาลา สักการะดวงวิญญาณทหารเรือที่เสียชีวิต พร้อมทั้งการออกร้านต่างๆนิทรรศการของส่วนราชการ พร้อมกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญ 1. การเพาะปลูก ที่ราบลุ่มแม่น้ำต่างๆ จะทำนาส่วนใหญ่ พืชผลที่สำคัญได้แก่ เงาะ ทุเรียน มังคุด ขนุน เป็นต้น
2. การเลี้ยงสัตว์ มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหาร ได้แก่ ไก่ เป็ด
3. การประมง มีการทำประมงน้ำเค็มบริเวณชายฝั่งที่ติดทะเลเช่น ชลบุรี ระยอง ส่วนประมงน้ำจืดที่จังหวัดปราจีนบุรี
4. การทำเหมืองแร่ แร่รัตนชาติที่จังหวัดจันทบุรีและตราด
5. อุตสาหกรรม มีการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเล จัดเป็นนิคมอุตสาหกรรม เช่น แหลมฉบัง เป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอุตสาหกรรมหนัก สัตหีบ เป็นอุตสาหกรรมการต่อเรือ ขนถ่ายสินค้าทางเรือ
ปัญหาที่สำคัญ 1. ปัญหามลพิษ ได้แก่ มลพิษทั่วไป ได้แก่ แม่น้ำลำคลอง อากาศดิน เนื่องจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเมือง ทำให้เกิดปัญหาน้ำเสีย อากาศเป็นพิษ การใช้ที่ดินไม่เหมาะสม และคุณภาพ มลพิษทางทะเล เช่น น้ำเสีย สัตว์ทะเลถูกทำลาย แนวปะการัง และหาดทรายสกปรก ทั้งนี้เพราะการขยายตัวด้านอุตสาหกรรม ซึ่งสร้างปัญหากับสิ่งแวดล้อมและประชาชน เช่น โรงงานกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม บริษัทขุดเจาะน้ำมัน หรือสถานประกอบการต่างๆที่ปล่อยน้ำมันตลอดจนทิ้งกากอุตสาหกรรมลงทะเล ก่อให้เกิดสารปนเปื้อนในทะเล
2. ปัญหาป่าไม้ถูกทำลาย พื้นที่ของภาคตะวันออกเคยมีป่าอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าบกและป่าชายเลน ปัจจุบันพื้นที่ป่าถูกนำมาใช้เพื่อกิจการอื่น ทำให้พื้นที่ป่าไม้ในภาคตะวันออกลดลง หรือคิดเป็น5% ของพื้นที่ทั้งหมด
3. ปัญหาการอพยพของประชากร มีการอพยพเข้ามามากขึ้น ทั้งภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านทำให้เกิดปัญหาชุมชนแออัด การขาดน้ำบริโภคในช่วงฤดูแล้ง
4. ปัญหาชายแดน เนื่องจากเป็นภาคที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา ซึ่งมีปัญหาด้านการเมืองภายในประเทศ ทำให้มีการลักลอบเข้าเมืองของประชาชนของประเทศเพื่อนบ้านส่งผลให้เกิดความไม่มั่นคงของประเทศ
5. ปัญหาการประมงและน่านน้ำ ขณะนี้ประเทศต่างๆ ประกาศเขตเศรษฐกิจจำเพาะขยายเป็น 200 ไมล์ทะเล ทำให้เกิดการทับซ้อนของเขตเศรษฐกิจจำเพาะกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นอุปสรรคต่อการประมงของไทย